สบายดีสบีดายพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้สิมาหมกปลาแดกพี่น้อง คิดอยากหมกปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกปลาน้อยปลาสอยนี่พี่น้อง เฮ็ดไว้มื้อก่อนหั้นพี่น้องเอ้ย เป็นแหน่บ่แหน่ โตมันก็หันแตดๆอยู่พี่น้องเอ้ย เราก็มาหมกพี่น้อง เอาหัวมันออกล้างน้ำ ให้มันรสเค็มมันออกล้างน้ำสองสามน้ำพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เครื่องหมกมันก็มีสีไข่ซอย หมากเผ็ดโดดพี่น้อง หัวผักบั่ว ใบขี้หูด แล้วก็ใบกะเพรา สิหมกใส่ใบกะเพราพี่น้องเอ้ย เครื่องหมกก็เท่านี้แหล้วพี่น้องเอ้ย เอาชูรสใส่นิดหนึ่งพี่น้อง ชูรสใส่นิดหนึ่ง เกลือคั่ว นัวคั่วเคี่ยเข้ากันพี่น้อง แล้วก็เอาใส่ใบตองก็ไปขางไฟพี่น้อง เท่านี้แหละพี่น้องเอ๋ย ก็เอาใส่ใบตองเลย มากินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน โอ้ย หม่องข้าว โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดแซ่บ หมากเผ็ดโดดแล้วก็กัดตวด กัดตวดเข้าไป โอ้ย สุดยอดเลย แล้วก็มาห่อมาหมกเข้าไป ไปขางไฟพี่น้อง ห่อแล้วเรียบร้อยก็มาขางเตาไฟพี่น้องเอ้ย ใส่เตาถ่านพี่น้อง เอาแต่ถ่านมันใส่นี่พี่น้องเอ้ย โดนฟืนก็เอาออก ค้างค่อยๆค่อยๆค้างไป เดี๋ยวก็สุกพี่น้อง หมกปลาแดกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คิดอยากพี่น้องมากินนำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามตอนจบพี่น้อง สุกแล้วเด้อพี่น้อง ไขออกไขออก สุกแล้วสุกแล้ว แกะห่อแกะห่อพี่น้องเอ้ย แกะห่อก่อน ใส่แกะห่อ อายทวนๆเลยพี่น้องเอ้ย อายทวนๆเลย หมกปลาแดกข้อยพี่น้องแซ่บแล้ว สุกแล้ว ถอกใส่จานพี่น้องเอาใส่จาน หน้าตาพี่น้องหมกปลาร้าหมกปลาแดกข้อย ว้าวพี่น้อง ซิมก่อนซิมก่อน อืม อร่อยจังเลยพี่น้อง หมกปลาแดกหมกปลาร้า ใส่หมักเผ็ดโดด หัวกระเทียม หัวผักบั่ว พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแซ่บนำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ อาหารบ้านนา สุดยอดสุดยอดแซ่บ ขอบใจเด้อพี่น้อง